เราก็จะขับเครื่องบินออกไปนะครับ นะครับนุ่มมากเลยนะครับ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ พบกับประแดงเพลินนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไป ที่จุฬาซอย 12 นะครับเพื่อที่จะไป ตามล่าร้านร้านหนึ่งนะครับซึ่งก็บอกว่าร้านนี้นะครับอร่อยมากนะครับทุกคนตามผมมาเลยครับเชิญเลยครับ ตอนนี้เราก็จะขับเครื่องบินออกไปนะครับ อันนี้คือยานพาหนะของเรานะครับเครื่องบินเล็ก ทุกคนนะครับหลังจากที่เรานะครับนั่งรถมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ อยู่ที่จุฬาซอย 12 นะครับเดี๋ยวเราไปเดินร้านหมูตั่วเฮียนะครับเขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปเดินดูกันนะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องทุกคนตามมาเลยครับ นี่ครับผมครับ หมูตั่วเฮียนะครับโอ้โห ดูเส้นนะครับนุ่มมากเลยนะครับ จัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเราตามหาร้านนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับร้านนี้สุดยอดนะครับเดี๋ยวดูสภาพร้านนะครับเขา ดูดีมากเลยนะครับจัดร้านเนี่ยสวยงามนะครับนะแล้วก็เวลาที่เราสั่งอาหารก็ต้องสแกน QR code นะครับสแกน QR code เสร็จแล้วนะครับเราก็ไป ชำระเงินเสร็จแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าอาหารเสร็จเครื่องมันก็จะดังติ๊ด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 นะครับนะ เรียกว่าใช้ไอทีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทานเลยแล้วกันนะครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทานบะหมี่ด้วยกันครับบะหมี่น่องไก่ อบหม้อดินด้วยนะครับ อร่อยครับอร่อยสุดยอดเลย อันนี้ไม่ต้องมีการปรุงนะครับ เขาไม่มีเครื่องปรุงให้นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมาทานแล้วไม่ต้องไปถามหาเครื่องปรุงนะครับเพราะเขาไม่มีให้ อันนี้ก็เป็นข้าวขาหมูนะครับ ข้าวขาหมูนะครับอร่อยนะครับ นับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ผักกาดดอง ใส่ผักกาดดอง พริก ต้นหอม แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าขิงดองนะครับ มาด้วยครับ กินข้าวขาหมู อร่อยมาก ตัวเส้นเหนียวนุ่มมาก น่องไก่ อร่อยมาก โอ้สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอร่อยจริงนะครับ หนังขาหมู โอ้โห เสียดายนะครับ โอ้ แบบถ้าเป็น เมนูไทยๆเราก็เรียกว่าบะหมี่น่องไก่หม้อไฟนะครับ เนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะ อร่อยมากสุดยอด โอ้ สุดยอด อร่อยมากครับ สุดยอดครับสุดยอดเลย ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ เราเดินทางมาได้ขนาดนี้ก็เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับลูกๆหลานๆนะครับร่วมสนับสนุนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอให้ อยู่เป็นกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ กระเทียมครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามีเรื่องหรือว่าจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะครับยินดีน้อมรับนะครับปรับปรุงแก้ไขนะครับ อร่อยครับ ต้องแบบนี้นะครับเจ็บปวดเลยนะเต็มคำเลยนะครับ อร่อยนะครับ แล้วเรา ก็จะ ปิดท้ายด้วยซาลาเปานะครับ โอ้โห ทุกคน ไอ้ยะ คิดว่ามีไส้นะไม่มีไส้นะ พ่อแม่พี่น้อง เขาให้กินกับข้าวขาหมูนะครับเราก็มากินทีหลังนะครับเราคิดว่ามันมีไส้แต่ที่ไหนได้มันไม่มีไส้นะครับมันต้อง จิ้มกับ ขาหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรายังไม่รู้นะครับแล้วเราก็มารู้จากการที่เรามากินนะครับ สุดยอด อร่อยมาก ใครอาจจะไม่เคยกินแต่เรากินแบบนี้นะครับอร่อยครับ อิ่มพอดีเลย หมดเกลี้ยง นะอันนี้ก็หมดเกลี้ยง ดื่มน้ำหน่อยนะครับ ก็วันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมากินร้านหมูตั่วเฮียนะครับนะอร่อยมากนะครับข้าวขาหมูบะหมี่น่องไก่แต่มันมีเป็นภาษาจีนอยู่นะครับจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อย บอกพ่อแม่พี่น้องทีหลังก็ได้เนาะเพราะว่าเรียกว่าเมนูไม่จำเป็นต้องจำชื่อแต่ถ้าหากว่ากินแล้วอร่อยก็โอเคนะครับนะวันนี้อร่อยมากอิ่มสุดยอดเลยนะครับจวดๆเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับอิ่มแล้วนะครับผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมาบองโอนเรื่องแห่งนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับทูจ้าสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายครับวันนี้อร่อยมากครับสุดยอดจวดๆเลยครับ